ขณะนี้ท่านอยู่ที่กุฏินะคะมีแขกมากมายที่มาต้อนรับท่านที่มา หาท่านนะคะมาทาบทามมา เอาบุญเอากุศลมาให้ท่านซึ่งวัดหนองบอนนะคะเมื่อวันที่ 24-25 ที่ผ่านมาก็มีการวางศิลาฤกษ์ซึ่งจะมีเป้าหมายจะสร้างอุโบสถหลังใหม่และในวันนี้นะคะเป็นงานประจำปีซึ่งจะเป็นพิธีเปิดในค่ำคืนนี้และในค่ำคืนนี้นะคะก่อนพิธีเปิดก็จะมีผู้นำชุมชนที่ท่านมาให้เกียรติมาให้กำลังใจเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งในด้านหลังเวทีนั้นไปสัมภาษณ์มาแล้วเดี๋ยวจะเฉลยนะคะว่าเจอท่านใดบ้างณโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเชิญชวน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็ออฟสุรพลหมอลำไอดอลได้ปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีเปิดงานประจำปีของวัดหนองบอนในคืนนี้ท่านกำนันตำบลนากลางค่ะกำนันสันติสกุลสิริวัฒน์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านกำนันของเรานะคะ ค่ะกำนันตรงกลางเลยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านพันตำรวจโทเสรีอินคงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสูงเนินค่ะ วันนี้ท่านมาดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญทีมงานผู้นำตามลำดับเลยนะคะ ค่ะผู้ใหญ่รัชดาพรสาสูงเนินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่จุ๋มคนเก่งของเราผู้ใหญ่ก้าวไวๆค่ะ อย่าไปตรง stage ที่เขาเคลื่อน ดารานำขึ้นมานะคะผู้ใหญ่ พงศพัฒน์ทวีมณีทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านห้วยตะคร้อหมู่ที่3ค่ะ ผู้ใหญ่อุษาวินิตนยภาคผู้ใหญ่บ้านหนองบอนหมู่ที่4แม่งานใหญ่ค่ะ ค่ะโบกมือ bye bye ให้กำลังใจหน่อยค่ะผู้ใหญ่สุนีสมบัติประเสริฐผู้ใหญ่บ้านนาใหญ่พัฒนาหมู่ที่6ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่สุวัฒน์คลองกลางผู้ใหญ่บ้านบุตรต้องหมู่ที่7ค่ะผู้ใหญ่คนเก่งท่านใหม่นะคะผู้ใหญ่จรัสท่อสิงห์ค่ะผู้ใหญ่บ้านนากลางหมู่ที่8ค่ะ ผู้ใหญ่วราพรละลงสูงเนินผู้ใหญ่บ้านนากลางหมู่ที่5ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ท่านผู้ช่วยสถิตบทสูงเนินค่ะ ผู้ช่วยหมู่ที่4นะคะผู้ช่วยละมาอินสูงเนินผู้ช่วยบัวพันธ์สารกรมค่ะ ผู้ช่วยหมู่ที่5นะคะผู้ช่วยอมรเดชเนยสูงเนินค่ะ ผู้ช่วยสุภชัยมาไหมคะผู้ช่วยกรอยู่ด้านนอกนะคะผู้ช่วยธนูนาถ้ำชนค่ะผู้ช่วยหมู่ที่8ค่ะ และ เจ้าของงานอีกคนหนึ่งนะคะสารวัตรกำนันยุ่งวินิตนัยภาคค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ด้านบนเวทีดังๆอีกครั้งนะคะขอความกรุณาทุกท่านเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและขาของท่านถอยหลังไปสักคนละ3 ก้าวนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะเนื่องจากบริเวณที่เรายืนอยู่นี้จะเป็น stage ที่จะส่งตัวนักร้องนำขึ้นมานะคะค่ะในค่ำคืนนี้พิธีเปิดงานประจำปี 2569 ของวัดบ้านหนองบอนซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูภัทรธรรมพินิจด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดหนองบอนและณโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีในค่ำคืนนี้กำนันสันติสกุลสิริวัฒน์ได้กล่าวเปิดงานประจำปีขอเสียงปรบมือให้กำลังใจท่านค่ะ ขอเชิญท่านกำนันค่ะ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับก็เรียน ท่าน กำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์แล้วก็ท่านรองนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เป็น วันของ งานประจำปีของวัดหนองบอนนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งจัด ฮัลโหลครับซึ่งจัดมาแล้ว2 ครั้งนะครับ ก็เป็นหมอลำ ที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นงานประจำปีของวัดหนองบอนนะครับ ซึ่ง เป็นประจำทุกปีที่จะต้องมีวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ ในเดือนเมษานะครับก็จะไปแสดงที่วัดนากลางอีกนะครับก็ FC นะครับเชิญนะครับไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่นี่ก็ นะครับวันนี้นะครับ เป็น วันที่31นะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับวันที่1จะเป็นการเลือกตั้ง ล่วงหน้า นะครับที่อำเภอสูงเนินนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ การขายสุรานะครับวันนี้นะครับต้องงดตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับใครจำหน่ายสุราวันนี้นะครับผิดกฎหมาย นะครับการแสดงวันนี้นะครับต่อให้ <laughs> นะครับผิดกฎหมายจริงครับแต่ว่า ใครที่ซื้อไว้ก่อนแล้วนะครับก็ได้ นะครับ แต่ว่า ก็ขอให้แสดงให้ดูหมอลำกันนะครับด้วยความชื่นมื่นนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับอย่ามีเรื่องนะครับ แล้วก็การไลฟ์สดนะครับวันนี้นะครับจะผิดกฎหมายนะครับเพราะว่า ห้ามขายเหล้าห้ามดื่มสุราห้ามดื่มเหล้า ในวันนี้นะครับตั้งแต่16มาแล้วนะครับ การไลฟ์สดนะครับ ผิดกฎหมาย นะครับแล้ว โทษนะครับโทษหนักด้วยนะครับก็ขอฝากนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองบอนและบ้านใกล้เรือนเคียง FC สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านนะครับ อย่ามีเรื่องกัน ฮัลโหลอย่ามีเรื่องมีราวกันนะครับก็ ค่ำคืนนี้นะครับมีพลุด้วยนะครับเห็นผู้ใหญ่ อุตสาห์ว่า มีพลุด้วยนะครับเดี๋ยว ผมขอเปิดงานประจำปี ฮัลโหล เดี๋ยว ขอเปิดงานประจำปีณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีเปิดงานในค่ำคืนนี้ท่านกำนันสันติสกุลสิริวัฒน์ค่ะ ค่ะปรบมือแล้วก็ต้อนรับพลุสวยๆนะคะ สภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะนั้นข้อกฎหมายที่ท่านกล่าวนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัตินะคะเพื่อเราจะได้ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอย่างมีความสุขเราจะได้พบกับน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงแล้วนะคะวันนี้ FC ทุกท่านวันนี้เต็มหน้า ค่ะกรี๊ดหน่อยค่ะกรี๊ดหน่อยค่ะ วันนี้ค่ะ ตะกี้ท่านกำนันได้กล่าวเปิดงานแล้วนะคะแต่เพื่อให้การชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เราจะได้ชมกันอย่างมีความสุขทุกเพศทุกวัยลูกเล็กเด็กแดงปู่ย่าตายายที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็เป็น FC ออฟสุรพลหมอลำไอดอลดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทเสรีอินคงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสูงเนินนะคะท่านได้กล่าวถึงข้อกฎหมายเพื่อพี่น้องที่มาชมหมอลำจะได้ทราบข้อกฎหมายที่บางคนอาจจะไม่ทราบลึกซึ้งขอเรียนเชิญท่านค่ะ
เรียนท่าน คณะกรรมการจัดงาน ที่ให้เกียรติ ผมมา ควบคุมดูแลงานในวันนี้ ซึ่ง ผม พันตำรวจโทเสรีพงศ์ สารวัตรป้องกันปราบปรามสูงเนินย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ได้ประมาณ2 เดือนตำแหน่งเดิมคือสารวัตรป้องกันปราบปรามเมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งที่นั่นมีแต่คอนเสิร์ต ไม่มีหมอลำ ก็ได้ มา เปลี่ยนชีวิตดูใหม่ๆ แล้วก็มาคุมงานแล้ววันแรกก็ปรากฏว่าพี่น้อง ได้ชมคอนเสิร์ตกันแบบคอนเสิร์ตหมอลำ กันค่อนข้างมีระเบียบเรียบร้อย ซึ่ง ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่การ มาดูแลพี่น้องซึ่งมี ชม หมอลำกันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น หวังว่า คืนนี้ เราจะดู กันอย่างมีความสุขจะไม่มีใคร ต้องทำร้าย อะไรกัน ซึ่งการทำร้ายเนี่ย ทุกวันเนี่ย มันจะปรับ 10,000 บาท ไม่ใช่ 1,000 บาทแล้วนะข้อกฎหมาย ซึ่งการไลฟ์สดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไลฟ์ไม่เป็นความจริง มันก็มีข้อกฎหมายที่ว่านำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มันจะเสียค่า ปรับ แล้วก็โทษจำคุก 2 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นก็ให้เกียรติให้สิทธิ์ของคนแต่ละคน ได้มีความใช้ชีวิตกันอย่างเสมอภาค เพราะฉะนั้นกฎหมายที่ จะใช้กัน ในเวทีคอนเสิร์ตหรือเวทีหมอลำเนี่ยก็จะเป็นทำร้ายร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้เสียหายมันจะปรับ 10,000 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับผมก็มี เรื่องที่จะพูดกับพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านพันตำรวจโทเสรีอินคงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสูงเนินและขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานและคณะกรรมการจัดงานทุกท่านบนเวทีค่ะ ทุกท่านซ้ายหันแล้วเดินลงไปนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เสียสละเวลานอกจากจะเป็นคณะกรรมการนะคะมาร่วมดูแลความเรียบร้อยในการจัดงานประจำปีในค่ำคืนนี้ดิฉันนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่น้องอสตรทุกชีวิตอพปรผู้นำตำบลนากลางขอให้ทุกท่านได้ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุขถ้อยทีถ้อยอาศัยมีอะไรกระทบกระทั่งกัน นิดๆหน่อยๆให้อภัยซึ่งกันและกัน และก็อย่าลืมข้อกฎหมาย2ข้อนะคะที่ท่านรองสารวัตรป้องกันปราบปรามได้กล่าวไปแล้วนะคะ การไลฟ์สดการดื่มเครื่องดองของเมา ดิฉันจิตราที่หนองสังนะคะ ฝ่ายพิธีการในการเปิดงานประจำปี 2569 ของวัดบ้านหนองบอนในคืนนี้ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน ขอมอบเวทีแห่งความสุขให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ